สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมมาร่วมทำบุญ ด้วยกันนะครับ มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ วันนี้แอดมินมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ใส่หรือมา เร็ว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 วันนี้คณะบุญของเรามาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว เร็วเร็วมาเร็วเร็ว ไปไปไม่ต้องมาต้อนรับหรอกไม่ต้องมาต้อนรับไม่ต้องมาต้อนรับ
เออมาต้อนรับไป ไปไป
เออไป ไปมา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 
ไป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 
อืม มาเข้ามาเข้ามา เสร็จไปปล่อยปลาต่อ อืม ใช่ก็เหมือนเนี่ย
โอ้มีงานศพมีงานศพอยู่วัดนี่นะครับผม
เตี๋ย
ไปไหมไปไหมลูกไปไหม
อืม
มีงานศพอยู่วัดเพิ่นกินเหล้าตาย
อ๋อ
เอา
กินเหล้าหลายโพดครับเพิ่นว่า
มา
บ้านนี้บ่ค่ะ
ว่านี่นะครับช็อกครับผม
เขียนเสือแม่กีนั่นนะอาจารย์
อ๋อ
โอ้ยอยู่บ่อยู่บ่
ไอ้เปาไปหนีเปา เอาเอิญมันไปเอาจับมันเอิญเปาตัว
ผมสิว่าไม่รู้ผมสิว่าไม่รู้
เอาไมโล ไปลูกไมโลไปลูกไปไป
อันนี้ของของตรงโน้นอะไรของตัวนี้
บ่ปากกามีกี่ผมผมมีปากกามีแต่ปากกาธรรมดาได้พอ
เออของ แม่กีเขาเขียนอันนี้ไม่ใช่หรอก ไป
ไปทำเอ็มบอมกันลูก
เอานั่นแหละเอาอันนั้นไปอันนี้
เอ้ยเดี๋ยวไปทำเอ็มบอมกัน
เจ้าเมีย
หืม
เจ้าเมีย เจ้าไปเอามาเลย
หมดเลยหมดแดนหนึ่งเมื่อไหร่
เออไปทำเอ็มบอมกัน
เจ้าก็ได้ชุดนึง
มา
อันนี้มันเป็นของชุดเจ้าตัวเอามาเป็นชุดเลย
มามาเออ
อันนี้มันเป็นอันของเจ้า
ไม่เลือกไม่เลือก ไม่เลือก กลัวมันกัด
ได้ยังได้ยังมาถึง
อืม
อีก
เยอะจังเลยหมาน่ะเยอะจังเลยวันนี้ <coughs> เปาโลไปโน่นเปาโลไปไปไป
ขอบคุณเป็นแฟน ไม่โลไป
ไปไปเปาโลไปไป
ไม่โล
ไป เออไปไป เปาโลอืม
เออเอาเลยไม่รู้ผมฉีดยาแล้วครับผมคิดว่าไม่รู้ครับ
ไมโลไมโลไมโลไม่ใช่เปาโล
เดี๋ยวผมหาผมก่อนเอาผมประกันดีก่อนเพราะผมผมมีประกันแล้วครับ
ไป ไมโลไป
เอ้ย
ไปไอ้ไมโล
โอ้ย ทำไมมันเดินไปเดินมาจังเลยเฮ้ยโน
วันพ่อ
ไปไปโล
พ่อ
ฮะ
จะซื้อ
ขึ้นเนี่ยตุ้มบริวารที่สี่เฮ่แล้ววะ
เออเขียนซื้อ
อะไรไม่
ครับ
เอ๊ะอันไหนล่ะเนี่ย
คนเลขห้า
อันนี้ว่าครับ
ครับอืม
อ๋อ
ถึงแล้วสิบสี่แล้ว
นั่งลง ไปลงนั่งลง
สิบสี่กับสิบเก้า
เอา
ว่าว่าเป็นดอกอันนั้น
อันอันนี้
แล้วพ่อผม
มา
มันบอกว่าเนี่ยบอก
อันนั้นข้องให้ได้เด้อผาอาจารย์
ครับผมจะใส่ให้อยู่ครับ
จังสี่ไหมอัน <coughs> ไปบนไว้ว่าสร้างโบสถ์แล้วสิบวช
อืม
วันนี้มันมาเมื่อคืนตกมายามเมื่อคืนมันมึกว่าว่าไปกระโดดละ
สิบวชได้ไหมเนาะ
ก็เลยว่า
ให้เรา
เอา
เขียนไป
คือฝันมันยังสี่คือฝันแปลกๆแท้ก็เลยว่า
เขียน
ก็เลยพอดีมันเป็นวันเกิดนี่เป็นวันเกิดของน้องเขยน้องสาว
ทำมาแล้ว
วันนี้ก็เลยว่ามันหกสิบสามปีพอดีมันก็เลยว่า
จ้า
ฝากอาจารย์น้ำมันลบท้องพาให้สวดอธิษฐานให้น้ำให้ <coughs> สัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยตกปีเดือนพอดีเลยมัน
เอาเอาปลาไหลให้เล่าเสียหน่อยว่า
เอา
ปลาไหลมาปลาไหลมาหยาดน้ำกันเนี่ย
เอาปลาน้ำ
ไปเดี๋ยวมาเอาปูปลาไหลมา
เอาปลาไหลมาสิได้ใส่ขวดน้ำหลายๆเลย
เอามาเสือก
อันนี้ก็เทียบกับไตให้ในเรื่องของภาษา
ครับผมได้อยู่แม่นั่นนั่นสิ
นะ
คือเนี่ยเมื่อวานเนี่ยว่าเพิ่นเอาพระมาให้จากสุพรรณบุรีเพิ่นว่าเพิ่นฝันเพิ่นว่าเพิ่นฝันฝันแล้วเพิ่นไปหาหมอใดๆมันก็บ่คือเพิ่นเราเคยว่าฝันว่ามาเห็นมันนี่ครับนี่เพิ่นเอาพระมาให้ครับผมครับ
อืม
พระมาให้ได้ว่าได้ว่า
ไม่รู้ไม่รู้ไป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 
เลยว่านั่นไหมครับ ผมก็เลยว่าว่ามีผู้ชายอยากบวชว่าใช่ไหมเป็นโฮม
อืม
โฮมนั่นไหมว่าผ่าตวนมาในความฝันผม
ดี
เออเป็นผ่านุ่งผ้าขาวมาผ้าขาวมาอยากบวชว่าใช่ไหม
อืม
เออบวชก็บวชด้วยผมได้บวชแล้วใหม่ๆเมื่อวานนี่เด้ผมแต่งเห็นเด้
อืม
เมื่อวานนี่เด้ตอนแรกน่ะนะ
อืม
ตอนแรกเลย
อืม
มาย่างมีข้องให้ในเด้อ
ครับได้ครับนุ่งจะนุ่งไห้อยู่ครับนุ่งจะนุ่งไห้ครับจะนุ่งไห้มาทุกอย่างนะ
จังว่าก็เลยอั่นบุเอ้าฝันว่าได้บวชแต่ว่าพูดแล้วก็ว่าสิบวชเนี่ยก็คือตัดหวายฝังลูกนิมิตนะ
เพิ่มอะไรครับผมก็ได้ครับผม
ไปเจ้าใครสินั่นบัดนี้ก็เลยว่าอ้าวเดี๋ยวสิไปทำบุญให้ก่อนเอ่อให้พระอาจารย์เพิ่นท่องให้สำหรับ
เอาเงิน
อืม
ธรรมดาที่คนสายน้ำเย็นคนเย็นมันตายก่อน
อืม
อะไรนะยังไม่ได้ปล่อย
ทำบุญใหญ่นะครับมื้อนี้ถวาย
น้ำเย็นมันเย็นมันตายก่อน
ดี
อืม
นี่เพิ่นก็ว่าสังฆทาน
โอ้นั่นนั่นสองเก่าคนก็ถือหลายเนาะมื้อนั้นเนาะ
อันคนขับรถมาได้หาที่ไป
โอ้
เอ บ่ได้
สองเก้าแล้วตั้งแต่ไปลูกไป
บ่ได้เนาะลูกอย่างดี
ฮะได้ได้บ่นี่พ่อได้บ่
บ่ได้บ่ได้
ได้จังได้
มีแต่บริวารตัวสิบ่ได้อยู่เตะ
ได้จังได้เงินไปเฮ็ดแต่อีหยังน่ะก็
มัน อืม
นั่นเลย
มันยังบอกว่าพระธาตุ
เอา อืม
น้อยพระธาตุ
เอาไหมมื้อนี้ล่ะ
พระธาตุอันนั้น
อืม
ปล่อยไหมมื้อนี้โลดตัว
อันพระธาตุอัน นั่นว่ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเมตรพระธาตุน้อยศรีบุญเรืองหั่นนะ
แม่ยี่สิบเก้าเมตรแม่นนะครับ
ยี่สิบเก้าเมตรยังบอกยี่สิบเก้าเมตรเด้
ยี่สิบเก้าเมตร
เออยี่สิบเก้าเมตรคนถึงหลายๆว่าสั่งเรื่องใหม่ๆคนนี้ถึงหลาย
อืม
เออ
เอาเดี๋ยวไหนก็ว่าที่นี่
พ่อพ่อคำถวายพ่อพ่อคำถวายไปจีวรไปตุ้มนี่ครับผม
บ่บ่ท่านได้แล้วบ่ท่านว่าแล้วก็มีแต่อาจารย์เราสิพาว่า
อ๋อ แล้วพอเขาจัดจังเสียพ่อพ่อยกขึ้นเลยเดี๋ยวผมสิพาว่าก็ได้
เออเออเออ
ยกจะยกก็ได้ก็จับเอาผม
เอาเอาจับจับผ่านี่ก็ได้เอา
เอาอธิษฐานก่อนจังจังว่าเรียนจังใดเจ้าของสิมาเอานี่มาให้ผมเนี่ยจังจะสิว่าอธิษฐานก่อน
อืม เอออาสาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงอัญเชิญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจงเสด็จลงมาเป็นองค์ประธาน มื้อนี้กายสังขารลูกหลานบริวารสายบุญได้มาร่วมถวายผ้าไตร มีนายสนชัยสมบูรณ์แล้วก็มี
นายบุญรัตน์ วงศ์สุพรรณ
นายบุญรัตน์วงศ์สุพรรณซึ่งอายุไขเกินความเป็นจริงที่หลุดพ้นจากวิบากกรรมต่อไปนี้ สิมีตั้งแต่โชคมีตั้งแต่ลาภมื้อนี้ลูกหลานก็เลยมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาให้ดีให้เด่นให้สูงขึ้นยิ่งกว่าเก่า ก็ขอให้สิ่งดีๆบุญคำบุญสู้น้ำอยู่น้ำสู้บุญกรรมที่ ทำกันมานั่นก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้ากรรมนายเวรมารับเอาไป มื้อนี้อายุไขก็ให้ยืนยาวนาน ให้กินบ่บกจกบ่ลงนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาน้อมนำ ถวายให้แด่พระอาจารย์สืบทอดต่อพระพุทธศาสนา แทนกายสังขารข้าพเจ้าลูกหลานที่นำมาถวายก็ขอให้เป็นเนื้อหน้าบุญ อุ้มสู้ลูกหลานต่อไปก็ข้าเถิด
สาธุอนุโมทามิ ว่าจับเลยภาวะ
โลกใต้เขาสามารถเตะไปไกลๆเลยเด้ อย่ามาอยู่เฮียนเด้อ
นะโมสามจบก่อนนะโมสามจบก่อน
นะโมยับขึ้นเนาะ
ว่าว่านะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
กยาวหัง
กยาวหังโหตุ
โหตุ มรณกาเล
มรณกาเล
อมุลโห
อมุลโห
ศิลทานัง
ศีลทานัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปฏิโยโหตุ
ปฏิโยโหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
บังสุกุลานิ
บังสกุลานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
ทีปะทูปะ
ทีปะทูปะ
ปฏิยตนานิ
ปริยตนานิ
สัปริวรานิ
สัปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสุกุลานิ
บังสกุลานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
ทีปะทูปะ
ทีปะทูปะ
ปฏิยตนานิ
ปฏิยตนานิ
สัปริวรานิ
สัปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
พระข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ไตรจีวร
ไตรจีวร
ธูปเทียน
ธูปเทียน
ปัจจัย
ปัจจัย
พร้อมด้วยสิ่งของเหล่านี้
พร้อมทั้งสิ่งของเหล่านี้
ขอถวาย
ขอถวาย
แด่ท่านผู้เจริญ
แด่ท่านผู้เจริญ
ขอท่านผู้เจริญจงรับ
ขอท่านผู้เจริญจงรับ
รับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอให้เกิดประโยชน์
ขอให้เกิดประโยชน์
และความสุข
และความสุข
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติแก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ว่าอธิษฐานเอาอะไรของใครของมันอธิษฐานจังใดก็ว่าเอาไปอธิษฐานอยู่ใส่ก็ว่าบอกเพิ่นว่าปีนี้ยังบ่พร้อมปีหน้าถ้าลูกนิมิตเราจะสิพร้อมต้องบอกเพิ่น
ลูกหลานก็ขออนุญาตอยู่ไปสักวันแล้วตัดไว้ลูกนิมิตแล้วทั้งหมดที่น้อมนำทำตามสาธุ
บุคคลที่ข้าพเจ้ากล่าวนามมานี้
เจ้าเจ้านามา
พระท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ตกทุกข์
ตกทุกข์
ไปพ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าถึงสุขแล้ว
ถ้าถึงสุขแล้ว
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเท
ตลอดิกาลนานเทอญ
น สาธุอนุโมทามิ
ของแห้งเนาะ
นั่งลง ตู้กันเลยตู้ตู้เออตู้มาละตู้มาละ
เอาอันพ่อหยาดน้ำที่นี่เอาน้ำนี่ใส่หยาดนี่ได้พ่อก็หยาดของพ่อไป
ครับ
นี่หยาดว่าหยาดตรงนี้ครับหยาดตรงนี้ก็จะก้นเลยนี่หยาดที่เพิ่นนี่หยาดที่เพิ่นนี่
อืม
เอาลงไปเอาอันนี้ยับไปพุ่นยับไปพุ่น
เอาออกมาติดตาม
เอาเอาไป
เอาใส่นี่ก็ได้
ที่กดน้ำอีมินาได้ยังได้บริวารหลายๆ
อืม
อิมินาบุญญากรรมเมนาพุทธกรรมิตังอาจาริโยปกาลจามาตาปิตาตยาตกาวิยามามาสุริโยจันทิมาราชาคุณนาราปิจาปมะมาราเจนโยโตตาเทวตายะโมมิตามานุสจามาจตาเวตาติตัสสเปสัตตาสุขิหันตุปัญญานิพุทธามิอิมินาวินาอุทิเสนาจากิโหตุวเจตวสันตุปตานาเทสนังเยสันตเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมานาสันตุสะยะตชาตุบเวอุจุติตังสติปัญญาสังเกโกวิยาเมนาลาวตุโนกาสังกาตุจวิยสเมพุทธานิสาวารุณโตตโมนาโทวรุตโมนาโทปัจเจตพุทโธจาสังโฆนาโทตโมปังเตสุสัมมานุภาวินาวโลกาสังละปันตุมา สาธุเอ็ดมื้อนี้แล้วขอให้สมหวังปรารถนาทุกประการทุกประการเด้อสาธุสาธุ ทะเบียนยังว่ามาบางหันขั้นนี่
เจ็ดห้าสามสาม
สาม
ผมคือมาหาสามแปดเป็นซั่นละเนาะ
อืม
เออโอเค
หาสามแปดก็สิหาสามแปดตัว
ลอตเตอรี่ไว้เลยเด้
หลานหลานมันก็บอกอยู่แต่งวดที่แล้วมันมันบอกงวดนี้ละ
งวดว่างหัน
ว่าจังได๋ว่าจังได๋พ่อ
หลานมันก็บอกหาสามแปดแล้ว
ร้านก็บอกหาสามแปดงวดว่างหัน
ครับผม ครับผมมัน ยังว่าอยู่หมู่หนึ่งโทรมาถามโอ้อาจารย์ได้ขอบคุณเลยล่ะครับได้ค่าค่าสินค้าอย่างเรียบร้อยแล้วว่าได้ได้ได้เล่าว่าซั่นได้สิบสี่ว่าซั่นนะ
อืม อืม
เรียกอาจารย์ส่งให้ละสิบสี่นั่นล่ะ
ไป
ไปแม่ไปไปไม่รู้ไป
ไป
ครับผมขออนุโมทนาบุญในทุกงวดพุ่นละเด้อพ่อ
ครับ
สัญญาเป็นสัญญาเด้อตาลูกตาลูกนิมิตพุ่นเด้อ
ครับอืม
สัญญาเป็นสัญญา
ตาลูกนิมิตสัญญาเป็นสัญญาเด้
อ่าก็สัญญาเป็นสัญญาตัดไว้ลูกนิมิตพุ่นละ
เออสัญญาต้องเป็นสัญญาพ่อเมื่อใดพ่อเช่าจากโควิดพ่อก็ไกลไปไปหาครูบาอาจารย์ทั้งนครพนมเนาะงามบ่
ได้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 
ไปอีกละ
งามบ่ปู่งามบ่ปู่
งามงามอยู่
งามงาม
ปู่สองตนที่หันงามบ่
งามอยู่
เออ
อืม
ครับผมไปแล้วก็สำบายใจได้บัดนี้
ดีดอกดีดอก
ได้
เดี๋ยวผมสินุ่งให้ดอกพวกนี้ก็ดีมือดีดอกครับมื้อนี้ก็
เออครับ
อันขึ้นสี่คำเนาะ
แม่น
ครับ
ขึ้นสี่คำก็ดีสี่คำห้าคำ
แม่น เอาขึ้น
อืม
หกคำให้ดีเออสามคำวันนี่สามคำวันทำความสะอาดเพิ่นนี่ครับนั่นเพิ่นว่าสิเข้าพรรษาให้ความทำความสะอาด
นั่นละ เอาไว้นั่นละก็เลยว่า อืม
โอ้
อืม
เออครับ
ทำความสะอาด
นี่ละได้
ก็เป็นนั่นบ่บ่สำบายเลยเพราะว่าถ้าเพิ่นก็บ่สำบายเป็นหลอดลมอักเสบได้วันไปหาหมอแล้วล่ะ
อืม
ทำไมร้องไห้โอ๊ยทำไม
อันปู่เพิ่นท่วงอยู่ปู่ทางปานพ้นเจ้าคณะอำเภอ
นะโม
วันเกิดเจ้าของแล้วก็บ่ค่อยดีปานใดเด้อลูกหลานต้องรับทุกข์ก่อนเด้อจังสิรับโชคเพิ่นว่า
เออ
อืม
ก็สิไข้อยู่แล้วก็ส่งกับผมก็เป็น
เออ
อันเมื่อที่สิบเจ็ด ถ่ายตั้งแต่บ่ายสามจนถึงตีสามนี่ครับผม
เออ
เพิ่นนะครับออกมาโลดบ่ต้องจงดอกเพิ่นของบ่ดีบ่งามออกมาหมดเพิ่นว่าสิครูบาอาจารย์ก็ดีว่าบ่เป็นหยังดอกบ่ได้ว่าสิบ่ตายง่ายดอกว่าซั่นนะ
อืม อืม อืม
เอ้ย
อืม
จะบัง
ครับผม
ครับ
อันที่แล้วก็อยู่ดีแห้งนะพ่อ
สาธุ
ก็สาธุนั่นล่ะ
อัน
สาธุ
ถ้าถามว่าพระมักตัวใดมักที่สุดนะมักเลยของมัก มักซื้อๆได้แต่ซื้อบ่ได้ดอกพระซื้อบ่ได้มันจะบอก
เออ
อ่า
ซื้อๆว่าเป็นนั่น เอ่อ มื้อนี้วันที่ใด
มื้อนี้วันที่สิบสาม
โอ้ยบ่มักสิบสามมักสิบสองไอ้ซั่นล่ะนะ
เออที่สอง
อืม
จ้ะ
สิบสามแล้วมื้อนี้
เออสิบสาม
จ้ะ
สิบสามสิบสามก็สิบสามตัวเนาะแต่สินั่นดอกเดี๋ยวลูกหลานสิส่งไปให้ดอกอันใดมาก็สิส่งไปให้ดอก
อืม เอา
เออ
เออ ว่าให้น้องนึกว่าพ่อสิได้โอ้ไปคุ้มอีดีเนาะได้ไล่สดเนาะสองเก่าเนาะป้าโต
มัน แม่น
แบบได้บูเป็นจังได๋
ห้าลังเทื่อนี่จะ ห้าลังเทื่อนี่คันปู่ไปนำนี่ลืมไปเลยเด้
ลืมไปเลยเด้บ่เห็นว่านั่นเด้ลืมเด้คันไปเออ
คันปู่เพิ่นไป นำอยู่ซั่นนี่บ่บ่รู้เลยว่าคันเพิ่นสิบ่ให้ไปซั่น
แต่บริวารสิบ่ได้อยู่ที่บ่ต้องตาม
ก็ไปนำกันก็บ่มีผู้ใดได้
ไปนำกันก็บ่ได้
บ่แม่นบริวารเพราะใส่อันใดรูปผมทรงโพดอย่างเดียวเอ้ย
เออพวกนั่นเขาก็สิได้อยู่พวก
สิได้อยู่ล่ะผู้คนนั่นน่ะเพิ่นก็สิได้อยู่นั่นแหล้ว
พวกนั่นได้อยู่ เออ
งามเนาะ
อืม
เจ้าของรถว่าได้ห้าสิบใบซื้อมาจากนครพนมได้ซื้อไหม
อืม ดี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 
เขาเขามองจอดลงได้ซื้อพี่มาได้รถตัดที่เงี้ยไหมครับว่าได้
อืม
สิบกว่าใบอยู่แถวนั้นก็ได้พูดใบสองใบอยู่
อ๋อก็ยังดีเพิ่นเป็นบุญเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ
คนไปซื้อยังวันเด็กอันผับก็ยอดผับป้าเพิ่นบนสองอันยัง ยังหา
อืม
อ่าเก้าศูนย์เพิ่นพุ่นโอ้ยว่าซื้อหยังซื้อเลขเพิ่นว่าซื้อในบ้านก็ได้อยู่สองเก้า
ดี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 โอดี
ครับสองเก้า
บัดเลขออกแล้วนี่ยังแต่ว่ามีออกกันรถตู้บ่ได้ไปรูปกระดาษที่ไปบอกแต่เพิ่นซื้อเจ้าของมันบ่เอา
ไปบอกเจ้าเพิ่นซื้อเด้อล่ะบ่เอาหรอก
รูปดากรูปใหม่ใหม่
งวดนี้งวดนี้อัน อันนี้ยังก็ไอ้ไอ้เสียบผูกข้ออิหยังก็อาจารย์
ผมได้อันเจ็ดเจ็ดห้าหกครับผม
หือ
เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหกพนน่ะเสียบผูกข้อ
อืมงวดก่อนได้อันได้อันเอ่อ ห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
เจ็ดหนึ่งห้าโอ้มันเลขอ่านเขาเนาะ
แม่น
อัน
มันเฮ็ดได้สามงวด
อืม อืม
เฮ็ดได้สามงวดงวดนี้ไปซื้อเจ็ดเจ็ดได้ไปเอาเห็ดไว้ว่าหน้าไปเห็ดถามเพิ่นเพิ่นว่าได้ตัวใดแต่เพิ่นว่ามันได้ในขันน้ำมนต์เป็น อัน ยังล่ะตัวยังล่ะเจ็ดเจ็ดห้าหก
อืม
อืม
เจ็ดห้าหกว่าซั่นนะเลขผมผมมัก
อืม
ห้าสามแปดแล้วมัก
หาสามแปดนะ
อ่าสามแปดเด้อจำไว้
ได้ลอตเตอรี่แล้ว
อืม
ได้ลอตเตอรี่แล้วมันบ่กับตรงกับเลขหลานเลยมันบ่
จำอยู่ อ่า
แม่นแม่น
เออ
หลานน้อยบ่แม่นหมู่นี่เด้หลานน้อยๆอีก
ตันหน่อยอีกหน่อยได้สามปีซะเนาะแม่นบ่สี่ปี
มัน
เอาสิไปทางไหนต่อบัดนี้
สิไปปล่อยนี่แหละพุ่นละบ้านในวัดบ้านโนนบมพุ่นแหล้วซี่แล้วสิไปปล่อยซี่บัดนี้
เออนี่ครับผมน้ำไหลไปแล้วครับ
ครับน้องน้ำไหลสิไปปล่อยน้ำไหล
เออ
อันพ่ออันมีธูปมีเทียนให้บ่ล่ะธูปสิบสองอันเทียนเทียนเทียนคู่หนึ่งธูปสองเดี๋ยวผมมัดให้ก่อนพ่อว่าสิมีบ่เนาะมีธูปเทียนบ่
อิหยังก่อ
มีมีมีธูปมีธูปบ่อยู่หั่นมีธูปบ่อยู่หั่น
สิไปจุดพุ่น เราไปจุดพุ่น
อ๋อสิไปจุดพุ่นติ
เออพ่อจุดบอกแม่แม่นางคงคาเด้ต้องบอกเขาเพิ่นบอกของเพิ่นนี่อยู่หั่นไหม
อืมแม่นของไอ้ มีไม่ขีดบ่บ่เฮา
มีไหมครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งให้ครับเดี๋ยวแต่งให้
ซุมใดมาบ่นั่นกัน
มันก็อันตรงอันโยมเพิ่น หลวงเพิ่นบ่ค่อยดีเพิ่นเลยมาถวายเพลผม
อืม
เพิ่นเห็นแล้วรู้สึกว่าเพิ่นดีขึ้นไหมครับเพิ่นว่าสิแหมที่กี้มันบ่ดีหยังจักอย่างเลยมา
อืม
อันแต่งเอากับเขามาถวายเพลผมเลยว่าเดี๋ยวนี้คนก็หลายคนก็เข้าหลายคนสั่งซื้อนั่นซื้อนี่ออนไลน์ออนไลน์ซื้อทางวีเวิร์กว่าซั่นแหมตะกี้บ่มีหยังว่าซั่นแหม
อืม
เงินอยู่ดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อันนี้ก็ให้แนวดีๆไหลเข้ามาให้มันได้สร้างบุญสร้างกุศลต่อนะ
อันนั้นต้องสีอันนั้นนะว่าอันนั้นต้องสีเนาะเอาอันผายันให้เด้
ครับ
ผมสั่งอยู่ในพรรษาบ่ได้พอจังได๋นี่ผมแม่นว่าสั่งจุดปุดผมสั่ง สั่งอยู่หลายหลายแผ่นอยู่มันหักได้หน่อยมันบ่หลายเพิ่นเฮ็ดบ่หลายอาจารย์ครูบาอาจารย์บ่หลายเพิ่นว่าก็เลยว่าสิจ้อยว่าซั่นเป็นหยังอาจารย์
อืม
อันเฮ็ดแล้วบ่ได้คล้องเด้อว่าซั่นสิมีผู้คล้องให้อยู่ดอกว่าซั่นนะ
อันพายันนั่นติ
แม่นครับเพิ่นว่าสิเด้
อืม ครับ
ว่าอันเอา
ครับสาธุ
บอกแม่นางคงคาอยู่หั่นน่ะบอกเจ้าที่อยู่หั่นน่ะพ่อบอกเพิ่นว่าว่ามันเฮ็ดหยังจุดจุดประสงค์พ่อสิเฮ็ดหยัง
แล้วถ้าไปจุด
เออเฮ็ดแล้วมันสิหวังสมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้เพิ่นว่าสิเด้
ครับ
อ๋อสา
เออเพิ่นว่าสิแหม
อ๋อ
เออ
ไปจุดหมองเขาสิไปปล่อยปลาไหล
อืมอืม
แม่นแม่น
เออ
ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังจุดประสงค์เฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดแล้ว
จ้า จ้า
ให้พ่อเว้าเลย
อืม
อืม
สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ
อืม
อ๋อเพิ่นบอก
เออ เอาสันก็จะได้เดินทางต่อตัวพระจะได้
อะไร
ครับ
สันเพลตัวจะไปเพราะว่านั่นแหละมันจะได้ไป
เอา เออเขาก็ล่าตัว
โอ้ มันเดินได้เหรอ เอาทำไมมันหมุนได้เหรอหนู
อิติปิพุทโธอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัตวีคงคาภมาเทวาอินทาเทวาอังคาเทวาอาคันตุกะเทวตาลุขะเทวาภารีชัยมังคราอาจาริยะอาจาริยามุนีสิทธิ
หมุนไปก็ เออ
มาตาปิตุโรอโรคเยนะสุเขนะจักมามิหังสาธุสาธุสาธุด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าด้วยอานุภาพของพระธรรมด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยสามประการนี้ขอจงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันชาตินี้ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เทวดาที่ปกปักรักษาตัวตนข้าพเจ้าถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านถึงสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปมีอาหารอันดีมีอาภรณ์อันเลิศขอให้ท่านจงไปบังเกิดภพภูมิที่สูงขึ้นและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อได้รับผลบุญจากข้าพเจ้าแล้วขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าเมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้วขอความสุขขอความเจริญขอธุรกิจการงานการค้าการขายรุ่งเรืองแคล้วคลาดปราศจากภัยพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ข้าพเจ้ามีโชคมีชัยตลอดกาลตลอดไปก็ข้าเถิด
สาธุอนุโมทนาบุญนำนะพ่อสาธุมันมาน เพื่ออาศัยไล่สดมันนี่อาศัยมานคือกันคืองวดที่แล้วคือกัน
สาธุไปจับดูดิไปจับดูเอาจับขึ้นดู
ครับ อ่ะ
เออจับขึ้นดูจับออก
เมื่อนี้ เฮาก็ เฮาก็จะได้
หน้าแกมันน่ะเห็นไหม
อันนะครับอาจารย์นี่ก็ไปสั่งเขาไปถวายไอ้เครื่องเสียงวัดวัด
วัฒน้อยที่บุญ
วัดท่าน้อยศรีบุญเรืองเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นแม่นครับผม
อ่าตอนนั้นเขาไปก็ได้พระอาจารย์เพิ่นให้ อ่าพระธาตุน้อยศรีบุญเรืองความสูงยี่สิบเก้าเมตร
แม่นแม่น
ยี่สิบเก้าเด้อเนาะ
แม่นยิบเก้าเมตร
เลขเลขรถนั่งไปเนี่ยก็สองเก้าสองเจ็ด
เออสองเก้าเจ็ดสอง
แม่นบ่ สองเก้าเจ็ดสองมันมันบ่ติดเมื่อนั้นปรากฏว่ารถบ่ติดมันไปจอดหันบ่ติดเออพระอาจารย์เลยบอกให้ผู้ขาไปรูปป้ายเนี่ยไปรูปป้ายป้ายทะเบียนรถก็สองเก้าเจ็ดสองมันก็เลยออกเก้าเจ็ดนั่นล่ะพี่น้อง นะครับเอาอนุโมทนาบุญ
สอง สองออกสองเจ็ดบัดนี้มันจะออกเดือนเดือน
งวดนี้พระอาจารย์เพิ่นปรารภไว้ว่า ห้าสามแปดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับอนุโมทนาสาธุนะครับพี่น้อง สาธุสาธุ